มาแล้วมาแล้วจ้าวันนี้พามาดูรถไฟจ้า ที่จอดเอ่อที่เก็บหัวรถไฟสมัยโบราณ นี่ อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ พากันมาน้องก็พามา มา คล้ายๆรถไฟบ้านเราแต่เขาใหญ่กว่า เนี่ย โอ้นี่ละมั้งที่เขาถ่ายทำหนังใช่ เนี่ย มันมีช่องไอ้นี่ด้วยเขาบอกว่า เขาทำหนังด้วยนะของไอ้อะไรเจมส์บอนด์อะ เนี่ยเมื่อกี้เขาบอก โอ๊ยตกใจ นี่ เห็นไหมเก่าไม้เก่าจน เนี่ยลอกหมดแล้วนะ เขาเริ่มทาสีแล้วมั้งเนี่ย นี่ดู มาตรงนี้สีส้ม นี่สมัยก่อน เห็นไหมก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราเท่าไหร่สมัยก่อน บ้านเราก็เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วเนี่ย เขาบอกว่ารถไฟคันนี้ที่เขา เอามาเล่นเจมส์บอนด์น่ะ เนี่ย ถ่ายทำ
ขึ้นไปตรงนั้นข้างบนได้เลยเพราะว่าพนักงานบอกว่าขึ้นไปได้
อืม
พาเขาที่ตรงเห็นเห็นบันไดไหมคะ
ขึ้นตรงไหน ไหน โอ้ เขาขึ้นได้เหรอ
ค่ะ
เออเดี๋ยวลอง เขาก็ไม่ห่วงนะ
ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว เขาต้องการให้คนมาเยี่ยมชมแบบ
โอ้
ของเก่าๆไงคะ
นี่อ่ะป้า เดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปดู
ป้าต่อยคะ
โอ้โห
ป้าต่อยพามา
นี่ นี่ อย่าลงละ ไม่กล้าไปเปิดของเขา ดูนี่ดูข้อต่อ
บันไดค่ะ
เห็นไหมเนี่ย
บันไดตรงนี้เปิดได้ ขึ้นไปข้างบน
นี่นี่เดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปดูแต่หัวยาวยาวหัวเนี้ย โอ้ โอ้ย ที่ขับรถไฟนี่ ดูทุกคน นี่พวงมาลัย
ว้า ว
นี่ เห็นไหมรูปสมัยก่อนของเขาเนี่ย นี่ไง นี่ไงเขามาสร้างหนังเจมส์บอนด์
ใช่ค่ะ
นี่ไง เขามาสร้างหนังเจมส์บอนด์นะ เนี่ยเอาเรื่องนี้แหละ เอารถคันนี้แหละเห็นไหมเนี่ย โอ้ย
เป็น เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยได้ใกล้ชิดรถไฟขนาดนี้ไง
ใช่ แต่หัวยาวมากเลยนะ ดูอะไรเขา คนนี้เก่งอ่ะคนโบราณนะไม่ใช่ว่าเก่งนะ ทำนำทางไว้นี่นี่นี่ที่เผา ใช่ไหมที่ใส่ฟืน เนี่ย ที่ใส่ฟืน
หัวจักเลยนะหัวจัก
อืม หัวรถจักร นี่เขาติด ติดไอ้หนังเจมส์บอนด์ไว้ด้วยเขาเอาไปเล่นอะไรนะเห็นไหมตอนนี้เขารถมาชน นี่ ทุกคนเลย นี่ จนผุหมดแล้วเนี่ยสนิมกิน งั้นเราก็ลากันตรงนี้เลยนะจ๊ะเอาตรงพวงมาลัยเนี่ย bye bye ทุกคน ขอให้มีความสุขกับวิดีโอป้านะ bye เดี๋ยวจะหาวิดีโอดีๆมาให้ดูอีก bye